อ่ะ ขอบคุณสำนักข่าวของผู้จัดการนะครับ เว็บไซต์ของผู้จัดการเนี่ยลงข่าวของลำไยไหทองคำไว้อย่างนี้ครับ ลำไยยอมรับนะครับว่ามีคลิปกับบอสแต่ไม่ใช่โป๊เปลือย เครียดเพราะไม่ตรงปก นมไม่เป็นทรงไม่เลิศมั่นใจตัวเองตรงปก เลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์เพราะความดีไม่ใช่ผลตอบแทนเรื่องความรัก เอ้ย ดาราก็ต้องตอบอย่างนี้เหรอวะ เลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์เพราะความดีไม่ใช่ผลตอบแทนเรื่องความรัก ลำไยเนื้อขาวนั่นอย่าลืมล้าง ล้างยาฆ่าแมลงออกจากเปลือกลำไยด้วยนะจ๊ะเวลากิน เดี๋ยว เดี๋ยวน็อกเดี๋ยวน็อก อย่าแกะแค่เปลือกและเนื้ออย่าลืมเอาเม็ดออกด้วย เฮ้ยเขาตอบงี้จริงเหรอ ลำไยตอบตอบว่าความดีไม่ใช่ผลตอบแทนเรื่องความรัก ต้องแยกระหว่างดีและถูกใจ เรื่องที่ทำกันได้สองคน จ้างคนอื่นทำแทนไม่ได้ บอกเรื่องปกติ กินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไป เอ้ย อะไรวะนี่ลำไยตอบงี้จริงเหรอ ตอบจริง มีคลิปด้วย เฮ้ย ลำไยตอบงี้เลยเหรอ จากกรณีของลำไยไหทองคำนะครับ ประกาศเลิกลากับปุ้ยแอลกอฮอล์ก่อนจะถูกแฉว่าแอบไปกุ๊กกิ๊กกับแดนเซอร์บอสเอวหวานถึงขั้นมีคลิปหลุด เจ้าตัวเปิดเผยในไลฟ์สดนะ บอกว่ามีคลิปกับบอสจริง แต่ว่าแบบไม่ใช่คลิปโป๊เปลือย เราก็เครียดมากเลย เพราะว่าแบบนมมันไม่เลิศนะ ส่วนปุ้ยกับบอสดีหรือไม่ดีเจ้าตัวก็เผยว่า ว่า อยากแลกเลยเว้ย คลิปมีจริง อยากจะตอบคำถามอันนี้ เออเขาบอก ลำไยตอบว่าอยากตอบอยากตอบมากคำถามนี้ว่าคลิปมีจริงไหม อันนี้ไม่ใช่นะ คนที่ชอบเม้นว่าถ้า เอ ไอ แล้วจะจ่ายทำไม ถ้าทำความเข้าใจแต่แรกจะเข้าใจเลย คลิป มีแต่เป็นคลิปโมเมนต์ที่ถ่ายในห้องถ่ายกันสองคน ไม่ใช่โป๊เปลือย ตอนนี้มีแก๊งเว็บพนันเอามาตัดต่อ ตรงนั้นไม่ใช่หนู ถ้าคุณกำลังหาของลำไยที่หลุดอยู่จงรู้เอาไว้ว่าไม่ใช่หนู ถ้าบางคนเข้าใจว่าเป็นหนู เรื่องอื่นไม่เครียดเลย เครียดตรงที่มันไม่ตรงปก มันเป็นการดิสเครดิตกัน ในคลิปที่มันหลุดในเว็บพนันเนี่ย นมมันเหี่ยว เสื้อในก็แก่ มันไม่เลิศ ช่วยให้มันเลิศกว่านี้ได้ไหม แล้วนมก็ให้มันสวยหน่อยได้ไหมมันเป็นทรงนิดนึง ขอคนที่ตรงปกกับบนเวทีได้ไหม หนูกล้าพูดว่าหนูตรงปกจบ คลิป เห็นนมด้วยเหรอวะ เฮ้ย แต่ไม่ใช่คลิปลำไยนะ ไม่ใช่หลุดลำไยนะ เขาบอกไม่ใช่นะ เออ แล้วบอกเลย นมที่เห็นในแชร์กันอยู่ไม่ใช่นมเขา เขาจะบอกของเขาดีกว่านี้ เพราะงั้นถ้าคุณไปดูอยู่จงรู้ว่านั่นของเก๊ เรื่องคลิปมีจริง เป็นโมเมนต์ที่ถ่ายกัน เออ เขาตอบมาแล้วว่ะ อ่าคำถามต่อไป แล้วปุ้ยแอลกอฮอล์เป็นคนไม่ดีเหรอทำไมเลิกกัน ปุ้ยแอลกอฮอล์เป็นคนไม่ดีเหรอทำไมเลิกกัน ลำไยตอบว่าอย่างนี้เว้ย ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจเรื่องดีมันมันดีแต่บางทีแม่บ้านจ้างได้แต่เรื่องอื่นทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ความดีไม่ใช่ผลตอบแทนของความรัก โอ้ย เดี๋ยวเราลองขอแกะรหัสคำพูดก่อนนะ คำถามคือลำไยเลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์ทำไมใช่ไหม ลำไยตอบว่า ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจ ปุ้ยปุ้ยมึงเป็นคนดีหรือมึงเป็นคนถูกใจวะ คนดีถ้าไม่ถูกใจก็เท่านั้นล่ะปุ้ย เรื่องดีนะมันดีปุ้ยนะมันดีแต่บางทีแม่บ้านจ้างได้แต่เรื่องอื่นทำกันได้สองคนเดี๋ยวนะลำไย ลำไยแม่งตอบแบบ ไม่อ้อมอ่ะ ไม่มีอะไรที่ต้องอ้อมแล้วสำหรับดาราศิลปินสมัยนี้เว้ย เรื่องดีนะมันดีแต่บางทีแม่บ้านจ้างได้ แต่เรื่องอื่นทำกันได้สองคน อุ๊ยตา ตกลงว่าปุ้ยเนี่ยมันดีแต่มันไม่โดน <laughs> สรุปปุ้ยมันดีแต่มันไม่โดนเว้ยลำไยเขาก็เลยไม่เอา <laughs> ถ้าฟังอย่างที่พูดมาเนี่ยนะไอ้เราก็ตามมันตั้งนานว่าเขาเลิกกันเพราะอะไรวะอ๋อเขาตอบแล้ว ไอ้เรื่องปุ้ยเป็นคนดีเนี่ยมันดีแต่มันยังไม่โดน บางเรื่องเนี่ยจ้างแม่บ้านได้แต่เรื่องอื่นทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ความดีไม่ใช่ผลตอบแทนของความรัก ความดีไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักปุ้ยมันเป็นคนดีแต่มันอาจยังไม่โดนเว้ย ผมอธิบาย ตามที่เขาให้สัมภาษณ์ถูกใช่ไหม ปุ้ยเป็นคนดี ปุ้ยแอลกอฮอล์เป็นคนดีแต่มันไม่โดน มันไม่โดน จำไว้นะมึง มึงจะเป็นผัวใครเนี่ยนอกจากมึงจะเป็นคนดีแล้วเนี่ยมึงต้องโดนด้วย ถ้ามึงไม่โดนเนี่ย เขาก็ไม่เอา มันต้องดีและมันต้องโดนถ้ามันไม่โดนคือเขาไม่เอา มันต้องพูดอะไรต่อไหมวะเนี่ยเขาพูดเองแล้วเนี่ยก็ปุ้ยเป็นคนดีไงคือนักข่าวถามว่าเลิกกับปุ้ยทำไมก็ปุ้ยเป็นคนดี แต่บางทีก็จ้างแม่บ้านได้ บางทีก็จ้างแม่บ้านได้ เลย เรื่องอื่นทำกันได้สองคน มาฟังบทสัมภาษณ์ต่อกันหน่อยดิ เขาก็ยังชมปุ้ยแอลกอฮอล์อยู่นะเว้ยตอนให้สัมภาษณ์เขาบอกว่า ทำกับข้าวดีแต่ตรงนั้นเนี่ยจ้างแม่บ้านทำได้มีแม่บ้านสองคนพี่ปุ้ยไม่ได้เคยต้องมาทำงานบ้านนะเขาพูดหยอกเขาไม่ได้ถูบ้านไม่ได้ซักผ้าให้นะหนูมีแม่บ้านแต่โมเมนต์การเข้าสังคมเวลาเจอเพื่อนเจอฝูงเราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนเราไม่ได้อย่างงานวันเกิดหนูไม่ได้เกิดหนเดียวคบมาเก้าปีวันเกิดมีเก้าครั้งไม่ใช่แค่ครั้งล่าสุดนี่เขากำลังพูดถึง ไอ้ปุ้ยอ่ะปุ้ยไม่ไปงานวันเกิดเขาเลยใช่ไหมผู้หญิงเขาก็เลยไม่เอา คือปุ้ยอาจจะเป็นคนดีแหละแต่มันไม่โดน มันไม่โดนถ้าปุ้ยเป็นคนดีและเป็นคนโดนด้วยเขาก็ไม่เลิก อันนี้กูต่อให้กูฟังจากในบทที่เขาให้สัมภาษณ์แล้วกูอยากจะสาระบ้างกูพยายามถอดรหัสลำไยอยู่ว่าต้องการอะไร ทำกับข้าวมันดีแต่ตรงนั้นจ้างแม่บ้านได้แต่วันเกิดหนูอ่ะปีละครั้งคบกันมาเก้าปีวันเกิดมีเก้าครั้งไม่ใช่ครั้งล่าสุดครั้งเดียวคือครั้งล่าสุดในลำไยเขาบอกปุ้ยมันไม่ได้มามันอินดี้ เมื่อพูดถึงบอสเอวหวานว่าดีไหมเดี๋ยวนะ อันนี้ลำไยตอบเองเลยหรือวะ คือเมื่อกี้เขาถามถึงเลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์ลำไยก็บอกมัน ระหว่างคนดีกับคนถูกใจมันต้องแยกกันนะ คนดีกับคนถูกใจมันต้องแยกกันนะ แต่บางครั้งอ่ะแม่บ้านจ้างได้แต่เรื่องอื่นทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ความดีไม่ใช่ผลตอบแทนของความรัก ปุ้ยมึงต้องเป็นคนรู้จักโดนไม่ใช่เป็นคนรู้จักดีเขาต้องการคนโดน เขาต้องการคนโดน เขาไม่ได้ต้องการคนดีปุ้ยมึงเป็นคนดีแต่มึงยังไม่ใช่คนที่โดน เขาไม่เขาไม่ได้บอกว่ามึงไม่ดีมึงเป็นคนดีแล้วผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นเหตุผลของคนที่ต้องเลิกกันชอบบอกว่าเธอดีเกินไปผมนึกถึงคำพูดของพี่โน้ตอุดมแต้พานิชเลยว่าเวลาจะเลิกกันเธอดีเกินไปฉันไปกับเธอไม่ได้ทีหลังน่าจะพูดใหม่ว่า ก็พี่มันไม่โดนอ่ะหนูก็เลยต้องเลิกทำไมว่าตอบตรงๆไม่ได้วะก็พี่มันไม่โดนอ่ะพี่เป็นคนดีแต่พี่มันยังไม่โดนสำหรับหนูก็ตอบไปเลยว่าพี่มันไม่ใช่คนที่โดนคนที่โดนคือ คือ คนที่แซ่บกว่าหรือว่ายังไงวะ เดี๋ยวก่อน สั้นยาวมันไม่เกี่ยวเว้ย <laughs> ไม่ต้องเม้นมา <laughs> หมายถึงไม้สั้นไม้ยาวไม่ไม่ต้องเม้นมา <laughs> รู้ไว้ว่ามันไม่โดนก็พอ เรื่องมันไม่แซบมันไม่แซบ ไม่ต้องเม้นมาเรื่องความสั้นความยาว มันไม่ใช่สาระที่เขาให้สัมภาษณ์ พูดมาถึงตรงเนี้ยก็คงอยากรู้เนาะพอ ลิ้นดีกันมึงเอาลิ้นไปทำอะไรเอาไว้กินข้าวเหรออืมบางคอมเมนต์ก็เบาๆบ้างก็ได้ <laughs> พอคนถามถึงปุ้ยแอลกอฮอล์ว่าเลิกกันทำไม ความดี ปุ้ยเป็นคนดี แต่ปุ้ยยังไม่ถูกใจ ถ้าเราได้คำตอบแบบนี้ในการเลิกพี่พี่รณรงค์เป็นคนดีนะแต่พี่ไม่ถูกใจเออเดี๋ยวก่อนนะพี่เป็นคนดีนะสำหรับหนูอ้าวพี่เป็นคนดีก็ดีแล้วนี่แล้วน้องจะเลิกกับพี่ทำไมล่ะ แต่พี่อ่ะยังไม่ถูกใจ คำว่าไม่ถูกใจนี่นะมันเป็นเหมือนกับฟ้ามันผ่าฟาดเลยนะต่อให้มึงจะเป็นคนดีเหมือนกับ ถือศีลกินเจ ขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเขาบอกว่าพี่เป็นคนดีแต่พี่ไม่ถูกใจ สิ่งที่มึงทำมาตลอดเก้าปีเนี่ย มันจบเลย คือเข้าใจไหมเหตุผลที่จะเลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์ของลำไยคือ พี่ปุ้ยอ่ะเขาเป็นคนดี แต่บางทีแม่บ้านก็ทำได้ กูนี่แบบ <laughs> พี่เป็นคนดีแต่บางทีแม่บ้านก็ทำได้ มันกำลังจะบอกถึง ถึงอะไรวะ ถึงถึงผู้หญิง ผู้หญิงไม่ ที่กำลังดูอยู่หลายพันเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงผมถามคุณคำเดียวคุณไม่ชอบผัวเป็นคนดีเหรอคะคุณไม่ชอบแฟนเป็นคนดีเหรอครับ ผมอยากรู้จริงๆมีใครไหมที่ผัวชั่วผัวเลวแล้วรักมากเลย เป็นคนดีแล้วต้องเลิกต้องผอผัวเป็นคนชั่วเนี่ยรักมากเลยมีไหม แต่อย่าเม้นมาเรื่องไม้สั้นไม้ยาวอันนั้นไม่รู้ ขอคนดีนี่นี่เห็นไหมคุณผู้หญิงก็ยังขอคนดีเลยชอบผัวเป็นคนดีคนดีต้องรักษาไว้ชอบสิคะบางทีผู้หญิงก็เบื่อคนดีอยากได้แบบแซ่บบ้าง เฮ้ยนี่เรากำลังทำผลสำรวจความแซ่บไม่แซ่บของดาราศิลปิน ตกลงผู้หญิงไม่ชอบคนดีเหรอชอบผัวเป็นคนดีค่ะเข้าท่าครับท่านทนายชอบมากค่ะคนดี ถูกใจคนเด้งดี ถูกใจคนเด้งดี เขาเป็นคนดีนะ แต่อย่าเลิกกับเขาคนดีเก็บไว้ในใจคนที่ถูกใจเก็บไว้ ตรงไหนดี <laughs> คนดีเก็บไว้ในใจคนถูกใจเก็บไว้ตรง ตรงไหน คนดีเก็บไว้ในใจคนถูกใจเก็บไว้ และเมื่อมีการถามถึงคู่กรณีอีกคนหนึ่งไอ้บอสเอวหวานมาแล้วไอ้บอสเอวหวาน เขาถามลำไยเมื่อกี้เขาถามลำไยเรื่องของปุ้ยแอลกอฮอล์ลำไยตอบชัดแล้วพี่ปุ้ยเป็นคนดีเขาถามถึงบอสเอวหวาน เขาถามถึงบอสเอวหวานคิดว่าลำไยตอบว่ายังไง มันก็มีดีในส่วนของมันใครจะไปดีร้อยเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้าง คนยังมาถามไม่รู้ว่าดีกี่เปอร์เซ็นต์บางทีหนูก็ดีไม่มีอารมณ์บางวันหนูก็ดีไม่ดีตามอารมณ์แต่โลกมนุษย์ก็แบบนี้แหละค่ะกินขี้ปี้นอนแล้วก็ตาย ลำไยตอบอย่างนี้จริงๆแล้ววันเนี้ย ลำไยตอบอย่างนี้จริงๆเหรอวันเนี้ย นี่พวกเรายังถามอีกใช่ไหม ว่าลำไยกับไอ้บอสมันเลิกกันหรือยัง กูอ่านจากบทที่ลำไยให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาถามว่าบอสเอวหวานดีไหมลำไยบอกมันก็มีดีในส่วนของมัน ใครจะไปดีร้อยเรื่องสรุป ไอ้ปุ้ยมึงก็เป็นคนดี ไอ้บอส มึงก็ดีแต่ดีคนละด้านกับไอ้ปุ้ย เฮ้ย ไอ้บอส ไอ้บอสดี แต่ลำไยบอกคนเรามันไม่ต้องดีร้อยเรื่อง ไอ้บอสมันดีเรื่องไหนวะ ไอ้บอสมันดีเรื่องไหนวะผมอยากรู้ว่ะเฮ้ยกูอยากรู้อ่ะเขาแล้วเนี่ยว่าไอ้บอสมันดีเรื่องไหนวะลำไยถึงได้บอก เรื่องอื่นไม่ดีไม่เป็นไรเรื่อง มันมีดีในส่วนของมันใครจะไปดีร้อยเรื่อง บอสเอวหวานเป็นคนดีว่ะงานนี้ <laughs> บอสเอวหวานกลายเป็นคนดีว่ะ พอเวลาเขาถามถึงลำไยว่าแล้วบอสเอวหวานมันเป็นยังไงมันก็มีดีในส่วนของมันใครมันจะไปดีร้อยเรื่องแต่ตอนถามถึงไอ้ปุ้ยแอลกอฮอล์เขาก็เป็นคนดี แต่บางทีความดีมันก็ต้องแยกกัน เขาดีแต่อาจยังไม่ถูกใจบางทีความดีไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักแต่พอถามถึงไอ้บอสเอวหวานมึงบอกว่า มันมีส่วนดีแต่ใครจะไปดีร้อยเรื่องก็แปลว่าไอ้บอสมันก็ไม่ได้ดีร้อยเรื่องแต่ มันดีสำหรับลำไยอะ <laughs> คนที่ใช่ ต่อให้มันชั่วยังไงมันไม่ดียังไงเขาจะไม่มองเลยเว้ย มึงจะรู้เอาไว้ว่าความรักของชายและหญิงเนี่ยคนที่มันใช่นะต่อให้มันจะทำเรื่องป่วงอะไรให้อ่ะ ก็จะมองได้ว่าคนเราอ่ะมันก็ไม่ได้มีดีร้อยหรอกในร้อยเรื่องอ่ะให้มันมีดีสักเรื่องอ่ะในร้อยเรื่องมันไม่ต้องดีทั้งร้อยเรื่องหรอก มันดีเรื่องไหนว่าลำไยถึงยอมขนาดนี้